สวัสดีครับ วันนี้ผมออกคลิปเป็นรอบสองนะครับวันนี้ผมคลิป ผมไปฟังอ่า อ่า หนองในมาผมก็อดบ่ได้ผมที่ต้องมาออกครับ ผมไปเบิ่งช่องหนองในมาผมก็เลย อดบ่ได้ครับต้องมาออกคลิปอีก นี่แหละครับคนพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ของคำหลาลำละครเบิ่งเลยครับคนนี่แหละคนอิจฉาริษยา นิสัยของคนสองเพศครับ การอิจฉาริษยาอาฆาตพยาบาทอยากสิเหยียบคำลาให้จมดินแต่ว่าเฮ็ดบ่ได้ เฮ็ดบ่ได้ก็หนึ่งก็ออกไปหายุแย่งแต่แข้งรั่ว ครับแม้แต่คำลาขึ้นไล่ก็เข้าไปพี่น็อตเข้าไล่ก็เข้าไปทุกคนเข้าไปเข้าไปซ่องเข้าไปจอบ ปานนั้นมึงคือว่ามึงมีบริษัทสามบริษัท บริษัทสร้างแอร์บริษัทรถแบคโฮ มึงมีเวลาใส่มึงคือว่าทำมาหากินเนี่ยมึงเที่ยวไปจอบดึกดึกดื่นๆกูก็เห็นขึ้นไล่ขอบช่องนั่นดึกดึกดื่นๆกูก็เห็นไปหันไปนี่แล้วมึงทำมาหากินไปเมียมึงมีบ่ หรือมึงได้ผู้หญิงผู้ชายก็ได้ อ๋อมีหน้านิสัยกับมลสันดานมึงยังซื้อวิกมาใส่ นี่แหละครับคนซื้อวิกมาใส่เหรอมันเป็นผู้หญิงเป็นผู้ชายสองเพศครับ ผู้หญิงก็ได้ผู้ชายก็ได้ปากแวะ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  เว้าพื้นคนก็เก่งคนแบบนี้ คนอิจฉาตาร้อนผู้ใดสิได้ดีก็เจ้าของบ่ได้ครับ ผู้ใดสิได้ดีก็เจ้าของบ่ได้สมควรแล้วพ่อมาลิดาแหละแหม เฮามาเบิ่งคักๆไปไสบ่ได้ก็ง้อมาใส่คำลาอยากสิไปดีกับคำลาไปขอเขาก็ด่าไปไสเขาก็ด่าก็เลยเคาะสอดแสวงหาความนั่นความนี่เสาะแสวงหาไปจอบฟังผู้นั้นไว้ไปจอบฟังผู้นี้ไว้ไปแอบฟังอ่าคำลาเว้าจนจบแล้วก็ไปแอบฟังผู้นั้นแอบฟังผู้นี้แล้วก็มาเขียนมาเว้า แล้วก็ให้คนคอมเมนต์ขึ้นไปนี่กับอีแพ้วยังมันคักๆเนาะ โอ้กูบ่เคยพ้อพวกที่บ่มีปัญญาหัวคิดเว้าเอาแต่คอมเมนต์ขึ้นมาอ่านเอ่อถอดแว่นตานั่นแหละก็ใส่แว่นตานี่เอาแต่คอมเมนต์ขึ้นมาอ่านนี่แหละเขาว่าคนบ่มีหัวคิดครับ คนมีอย่างเดียวคือคนอิจฉาริษยาครับ นิสัยกมลสันดานคือเป็นคนอิจฉาริษยาครับ ไปไสก็บ่ได้ครับ ไปอุ้งอิงเขาก็บ่เอาครับเดี๋ยวนี้ ไปน้องต้อมเขาก็ด่าคือหมาเออไปเพชรลำเพลินเขาก็บ่เอาครับ ไปรัตนศิลป์หมอลำบ้านข่อยเขาก็บ่เอาครับนิสัยแบบนี้ไปใส่แตกแยกกัน ไปใส่หมองไหแตกแยกกันอมเงินมาไล่อมเงินเขา น้องต้อมนี่เขาตีแพ้หมดครับ มาลีมันบอกให้ฟังหมดเงินค่าโตก็ต้องบ่ายตีสองตีสามยังเอามาให้เขา เงินมาไล่ก็บ่ได้ พอยกแม่ยกโอนมาให้ ก็บ่รู้ว่าเอาไปใส่บ่ชี้แจง เขาบอกให้กูฟังหมด โอ้นิสัยแบบนี้อะทำมาหากินได้ไหมครับทำการทำงานไหนจะเสาเวลาว่างมือนึงมือนึง เจ้าไปจอบฟังเขานี่โอ้คำลาขึ้นต้องไปจอบผู้ใดขึ้นต้องไปจอบนั่งเฝ้าก็จ้ออาปากสวอแล้วก็เก็บเอาความเมาพวกนั้นมาต่อนี่แหละนิสัยสันดานของกระเทยครับ ที่ใส่วิกพวกนี้เขาเอ้ยกระเทยพวกใส่วิก ถ้าเป็นลูกผู้ชายเขาบ่เว้าหรอกครับเพราะว่าลูกเจ้าของก็มีมันมีซ้ำบ่ลูกอะลูกมีซ้ำบ่ผมว่า คันคนมีลูกเขาบ่เว้าแบบนี้หรอกครับ มันนี่เขาลูกเจ้าของ เว้าพื้นผู้อื่นน่ะมันเขาลูกเจ้าของครับ คนแบบนี้บ่มีลูกนะผมว่า ครับ เพราะว่าเมียเขาก็สิบ่อยู่นำดอกคันปากดีแบบนี้คนบ่มีจุดยืนครับ แต่ก่อนมาเชียร์คำลาครับ เชียร์แล้วคำลาออกแล้วไปเชียร์โน่นนี่ครับ อ่าเชียร์โน่นนี่แล้วก็ไปเชียร์อ่า อองฟ้องครับ เชียร์อองฟ้องแล้วก็ไปเชียร์ น้องต้อมครับ เชียร์น้องต้อมแล้วก็ไปเชียร์อุ๋งอิง มันมีจุดยืนตรงไหน คนแบบนี้มีจุดยืนมองไหนครับบ่มีเลยครับ ไปสะแซวมือหนึ่งมือหนึ่งหาจอบมาที่เขาเมาเด็กๆก็ยังไม่ขึ้นครับผู้นั้นเด็กๆก็ขึ้นขึ้นมึงเอาเวลาไหนหลับเวลาไหนนอน มึงเอาเวลาไหนทำมาหากินมึงคืออวดโอ้มึงมีบริษัท มึงคืออวดโอ้ว่ามึงมีบริษัท เออตั้งแต่คบกับอุ๋งอิงมาไอ้อุ๋งอิงมาจังสันจังสี่มึงเทิดทูนอุ๋งอิงคักก็พอมึงอีกเถอะ อุ๋งอิงนี่เฮ็ดจังไดได้หมดครับอุ๋งอิงเฮ็ดจังไดได้หมดเออขนาดรถมอเตอร์ไซค์ตกน้ำดึงขึ้นมายังสตาร์ทติดก็คิดเห็นหน้าอุ๋งอิง นิสัยจังซี่ที่เขาสิเอามึงเขาบ่เอามึงดอก นิสัยแบบว่า แบบบักภาคเหยียบยางมึงนี่มึงอะภาคเหยียบยางมึงอะ เออมึงเว้าแบบไหนมันนี่เขาก็มึงมึงมึงทำลายคำลามาจากเทียแล้วมึงทำลายคำลามาจากเดือนแล้วมึงบ่ต้องไปเว้าเขาบ่มีแตกแยกกันครับ พอหักไม่หักคำลาบ่มีแตกแยกกันเขาหูนิสัยสันดานมึงแล้วเป็นคนยุยงส่งเสริม เป็นคนปากหมาหมาเป็นคนปากบ่ดีครับปากแบบนี้ปากไว้ถ้า เฮ็ดให้เลือดปากกบปากนิสัยบ่ดีครับอยู่หนองคายก็บ่ได้ ครับ อยู่บึงกาฬก็บ่ได้ครับหนีมาสุกอยู่แถวชลบุรีนี่ครับเดี๋ยวนี้ แล้วก็มาหาว่าพื้นผู้นั้นผู้นี้มือนึงบ่เห็นหยังครับบ่ทำมาสร้างคนนี่ครับ หาจอบเบิ่งช่องนั่นหาจอบเบิ่งช่องนี่เออ ขันคำลาที่ขึ้นไล่ปั๊บไปนางเฝ้าอยู่หน้าเวทีพะวอโลด เออถ้าฟังคำลาเขาเว้าแนวไหนเขาเว้าแนวไหนถ้าเอามาจับผิดเขามาโอ้ยมีหน้าโอ้ยอีมะลิมันสั่งคักอีมะลิมันด่าพ่อแม่สอนเราสิเอาแนวซับหน้ามึงล่ะแม่ ถึงแม่สอนเอาหีซับหน้ามันเป็นแบบนี้เองคนเนาะนิสัยเป็นจังซี่เอง